โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะไปเปิดกล่องกันนะทุกคนเนี่ยกล่องที่แอดมินเขาชดนะเอ้ยไม่ชดหรอกเขาแจกนะเขาทำเขาทำกิจกรรมโพสตามเฟซนะก็คือเขาจะแจกนะสุ่มแจกนะสุ่มแจกไม่แจกไม่รู้แต่แต่ผมแค่ใส่อีเมลไปแล้วแอดมินเขาจะ add ให้นะเนี่ยผม add มาห้าสิบกล่อง ผมขอแคปภาพแป๊บมาทุกคน แคปภาพเพื่อเป็นอนุสาวรีย์เราเล่นอะทำปกคลิปนะมาเราเปิดกล่องกัน เราเอาตัวละครนี้ไปเปิดนะที่ดูก่อนว่า map ฟาร์มมายังทุกคน อืม map ฟาร์มยังน่าจะยังไม่มา ใช่ map ฟาร์มยังไม่มา map หนึ่งหนึ่งก็มาแล้ว อันนี้คือ season สองนะเอาไปเปิดเออ safe zone ก็ได้ ไม่เอาเอาเป็นหนึ่งหนึ่งดีฝ่าดีไหม อันนี้ยังไม่เปิดเอาไปเปิดนี้ก็ได้ไม่นึงเราขอเอากองเก็บก่อนเราไปเปิด map พี วี พี เนี่ย map หนึ่งนะ map พี วี พี ช่วงนี้ไม่นับโหลดคลิปก็ขออภัยนะทุกคน เพราะ Wi-Fi โดนตัดนะ Wi-Fi คือยังไม่จ่ายนะเราจ่ายจะอัพคลิปรัวๆให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้ก็อัดคลิปไปก่อนนะ อัดคลิปไปประมาณ แต่จะได้ลงนานนะครับ เราเปิดตรง พี วี พี Safe Zone ก็ได้ Safe Zone พี วี พี โอ้แรงแรงมันก็ไม่แรงมากนะแต่แต่ว่า ping เยอะเพราะว่าผมใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตมาห้าสิบกล่องทุกคนมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรห้าสิบกล่องผมเคยเปิดไปนะครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมมาเปิดอีกครั้งนะใช่มาหนึ่งสองปั๊บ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 แล้วเปิดสิบกล่องนะปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็หนึ่งสองสามปุ๊บโอ้หมุนไม่ได้เลยหมุนไม่ได้เลยได้แต่ดีได้ตอนนี้หมุนหกสิบเป็นหมื่นแปดแปดแปดโอ้โหได้พี่มาเฉยเลยต่อไปไปครับดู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 ซื้อมาซื้อมาหนึ่งเปิดวันยี่สิบกองสามยี่สิบเวลาเราก็เริ่มเปิดนะเปิดให้หมดเลยนะเริ่มเริ่มให้หมดนะให้หมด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 หมดนะเนี่ยทุกคนหมื่นบวกพันนะทุกคนหมื่นบวกมาสิบก็สามไปสองสอง เปิดสิบกล่องนะ หนึ่งสองสามสามโอ้ยปืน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 ตัว โอเคครับคือได้เลยนะครับโอ้โหเจ้าของเฉย ได้ละ ไอ้ปืนผมผมมีกี่อันละ ปืนปืนปืน ขอปืนได้หนึ่งแล้วกัน ปืนผมมีสี่อันนะปืนมี ปืนสาม ไป เฮ้ยเปิดละกันเชิญมาละกันเอาเลยเก่งขึ้นเอาเลยออกไม่เอาเลยนะ โอ้ได้ปืนผมทีผมได้แค่นั้น เปิดได้แต่สอง ตา ไม่ได้ด้วย ตอนนี้ผมจะเปิดสักครั้งหนึ่งผมจะเปิดกากเลย ของพวกนี้เปิดไว้ไม่กล้าใส่ หา ของพวกนี้ กล้าสงครามด้วย โอ้ไม่โดนแล้วผมว่าผมเล่นดีกว่า โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย